โค้ชยะ รับ วอลเลย์บอลหญิงไทย โอกาสยากไป โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความเคลื่อนไหว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เตรียมทีมลุยศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ โดยมีเป้าหมายเก็บคะแนนสะสมให้อันดับโลกติดหนึ่งในสิบเพื่อคว้าตั๋วไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ประเทศฝรั่งเศส โค้ชยะณัฐพล ศรีสมุทรธรนาคหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชี้ว่าเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ยากกว่าทุกปีส่งผลกระทบลุ้นตั๋วไปโอลิมปิกประเทศฝรั่งเศส มองว่าระบบไทยเล่นกันมานาน เราหาจุดไปสู้แต่ละทีมยังไง มองว่าทีมอื่นรู้วิธีการเล่นของเราบางทีมที่แพ้เรามาอย่างแคนาดาเตรียมที่จะชนะเราเขาก็อยากไปโอลิมปิกก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบเล็กน้อยหรือเพิ่มเติมเข้าไปเพิ่มอาวุธการรุกเข้าไป ทุกคนอยากไปโอลิมปิกมุ่งมั่นทำให้เต็มที่ได้ไม่ได้ มันก็แล้วแต่วันที่เราเจอแต่ละทีม ผมมองว่าแต่ละทีมเตรียมตัวเหมือนกันก่อนเขาไปโอลิมปิกเตรียมทีมเหมือนกันอย่างอเมริกาเขาไม่เอาตัวเด็กๆมาเล่นเตรียมไปสู่โอลิมปิกจริงๆถ้าเจอทีมไหนเอาตัวมาทดลอง เราน่าจะทำได้ เราจะทำ ranking ให้ดีสุดในคราวต่อไปอาจจะไม่ได้โอลิมปิกคราวนี้อาจจะเป็นโอลิมปิกคราวหน้าก็ได้เรื่อง ranking สำคัญถ้าคะแนนดีเราก็ได้ไป ถ้าคะแนนไม่ดีเราไม่ได้ไป ยกตัวอย่างจีนไม่ได้ไป เขาก็ต้องเอาจูถิงเข้ามาญี่ปุ่นก็เช่นกันเขาก็ยังไม่ได้สิทธิ์แต่ละทีมผมมองว่ามา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่าก็ยากอยู่ไปโอลิมปิกแต่ว่าเราจะทำให้ดีที่สุดเรื่องของคะแนนแล้วก็ ranking แน่นอนหนึ่ง อยากไปโอลิมปิกสอง เตรียมไปแข่งขันโอลิมปิกด้วยผมมองว่าก็ยากอยู่ไปโอลิมปิกแต่เราจะทำให้ดีที่สุดเรื่องของคะแนนแล้วก็ ranking สนามแรกเราอาจจะรู้ผลเลยก็ได้ว่าเราจะได้ไปหรือไม่ได้ไปอยู่ที่แต่ละสนามด้วยดูจากสนามแรกก่อน